เรา จะมาห้องนี้กันไป้ายฟืบซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่มีความลับเยอะมาก เหมือนห้องนี้เป็นจุดศูนย์รวมความลับอะนะทุกคน อ่ะ เกิดกดออกมานี่คือออกมาหมดเลยนะ อย่าไปกดเอาหนักอีกแล้ว <laughs> อย่าไปกดไฟได้ไหม อย่ากดไฟได้ไหม นะคะขอความร่วมมือนะคะอย่ากดไฟนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาหาความลับในห้องนี้กันนะคะอย่ากด อ่า แต่ถ้ามีอีกรอบนึงขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะถ้ามีอีกรอบนึง ถ้าถ้ามีอีกรอบนึงขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ ถ้ามีอีกรอบนึงขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ อ๋อสวัสดีน้องเบอร์ลินด้วยนะคะน้องเบอร์ลินสมาชิกช่องพี่นิวนะคะ โอเคถ้าเกิดใครกดไฟอีกรอบนึงขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ ก็อยู่ แล้วก็จะไม่ได้ให้เข้าทุกคนนะคะ โอเคมา โอเคทุกคนหลังจากที่เรามาห้องนี้แล้วใช่ไหม อันนี้ผีลูกกอกไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่คนแต่งเหมือน <laughs> อดัมตับเป็ดมากกว่าอ่ะ อ้าว อ้าว เตือนไม่ฟังครับเตือนไม่ฟัง <laughs> คำไหนคำนั้นนะคะเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับพี่นิวแมปอื่นก็ได้